คนตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Toilet Tower Defense เช่นเคยนะคนมา ซึ่งวันนี้เรามาเล่น Camera Man HQ มาดีกว่า ซึ่งก็จะปรับเป็นระดับ medium เหมือนเดิมมาแหละคงไม่เล่น hard หรอก เพราะผมเคยเล่นครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดเนาะเออตอนนั้นอะ น่าจะใช่มั้ง คือแบบ lag มากแล้วแบบมันก็ไม่ใช่ง่ายไงไม่ได้ผมรู้สึกว่ามันยากกว่า City นะเออ มันยาก Toilet City คิดว่านะคิดว่า <laughs> แต่ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน ปึ๊บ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  จุดเริ่มของพวกมันอยู่ตรงไหนวะ ผมลืมแล้ว จะไม่ได้จุดเริ่มของมันอยู่ตรงไหนอะ ไอ้เงี้ยคิวนี่ผมไม่เคยเล่นไม่ใช่เหรอวะ จุดเริ่มของมันอยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จุดเริ่มอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ก็นึกว่าอยู่ไหนไกล ที่แท้อยู่นี่นี่เองนี่ ออกไปเลยครับ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอเคโอเค เข้าใจเกมละ อ่ะฮะ เดี๋ยวผมวางนี่ก่อนจึ๊บ แล้วก็ จึ๊บเก็บมาก่อนแล้วก็วางนี้ เรียบร้อยโอเค เดี๋ยวจะวางเฮลิคอปเตอร์ข้างหน้าตรงนู้นด้วยอุ้ย อุ้ยยาวจังวะทุกคน ทำไมทางมันยาวจังอะ โอ้ โคตรยาวนะทาง เออทางไปโคตรยาว ตายครับบอกเลย ไปหาแต่เริ่ม เฉียดมา อัพหน่อย อัพใช้200โอเค ไม่อยากไม่อยากไม่อยาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กดสองตัวพร้อมกันปึ๊บโอ้ไม่ยอมติดสักทีอ่ะ อยากให้ติดสองตัวพร้อมกันจะรู้ว่าวงมาทับกันขนาดไหน เออ แต่ช่างมันก่อนแล้วกันเรื่องนั้น อันนี้แค่30 wave คงไม่ยากหรอกมั้ง หวังว่านะ คงจะไม่ยากเอ๊ะแสดงว่า HQ นี่ผมไม่เคยเล่นผมเล่นอีกอันหนึ่งคนละอันกันจำผิด คนละงานกันจริงอันนี้ผมไม่เคยเล่น ใช่ อัพเลย เรียบร้อยครับ อันนี้ต่อไปอัพ400งั้นเดี๋ยวไว้ก่อนละกันเก็บได้สัก200แล้วก็ไปวางตัวนี้ก่อน เพราะตัวนี้จำเป็นมาก ไอตัวที่วางข้างหน้าตรงเนี้ยเออ จำเป็นอยู่พอสมควรเลยแหละ เหมือนว่า HQ นี้มันจะยากอยู่เหมือนกันนะดูดิ เออ รู้สึกว่ามันจะยากอยู่เหมือนกัน ไปไปโอเคได้แล้วได้แล้ว ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โหวิ่งไกลแล้วเนี่ย ดียังมีทางลัดได้อ๋อ มาไปเลยครับ อาจิปึ๊บหนึ่งตัว แล้วก็จิปึ๊บสองตัวเอามาไม่ได้ปะเออ เรียบร้อยไปทุกคนกลับไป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 กัน ต่อไปใช้400ใช่ไหมขั้นต่อไปเก็บไปเลยครับสบายสบายพอมือหลุดไปเลยหนูจะมีตัววิ่งมาอีกเยอะแยะ นะครับนะ เป็นขโยง จัดมา ตีไปตีไปพวกนี้ตีสองทีแล้วเนี่ยเออสามทีเลยนี่หว่ามันต้องให้ตัวนี้ช่วยตีอีกอะเออ อีกทีหนึ่ง แต่มันก็แบบสองทีก็แบบบางตายนิดเดียวหลอดนิดเดียวจริงๆอะ เออแต่ว่ามันนั่นก่อนไง เอาดินี่มากันแล้วเนี่ย มากันอีกเพียบ ไม่ต้องห่วงแล้วหรือว่าพวกนั้นไว้ก่อนมันไม่ต้องอัพก็ได้เดี๋ยวมาอัพพวกนี้ก็น่าจะสำคัญกว่า คิดว่านะไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน เพราะน่าจะสำคัญกว่าก็ได้เออไปอัพพวกนั้นดีกว่าเพราะพวกนั้นเป็นตัวตีพวกนั้น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้มาดูแม่งมีตัวนี้ วัวกดไปซะเลยอะ ลืมดูเลย มาแล้วหลุดหลุดก็เรื่องของพวกมึง กูไม่หวั่น หนุนมากันนู่นแล้ว คือไม่ต้องห่วงครับ มากันแล้วไปขยงเลย หาจัดไป อู้สามทีเรื่องเหล่านี้เดียวจริงๆอะ เดี๋ยวมาดูพวกนี้กันนะเพราะนั้นก็จบจบสบายๆ เดี๋ยวไปดูพวกนี้ก่อน โอ้ เลือด500นี่แบบ ลดแบบหวบทีเดียวหายเลย เฮ้ยออกมาเยอะหน่อยเออนั่นแหละออกมากันอยู่ใช่ไหมอยู่แต่มันต้องอัพก่อนมันจะดีกว่านี้อัพก่อนมันจะมีตัวดีๆออกมา เออ แต่ยังไม่ได้อัพไง มันก็เลย มีเรื่องอากาศ นะเออไม่ค่อยเป็นตัวดีเท่าไหร่ แต่ไปตอนนี้จัดไปก่อนแล้วกันตัวนู้นก็ให้ไปหน้าที่พวกนู้นไป เพราะพวกนู้นก็พอใช้ได้อยู่มั้งนะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า อาจจะไหวแหละตรงนี้ ก็โผล่มาแล้วนะ ขอแค่เอลเนี่ยอัพขั้นต่อไปขั้นนี้ได้คือจบเลย ทุกอย่างคือชิวมาก กดปุ๊บแล้วเอาเลยโอเคจบ เพราะว่ามันยังไงอยู่แล้ว ผมกดแล้วก็เป็นเรื่องสบายๆ สองตัวนี้ตันก็คือสบายแล้วไม่ยากแล้วสองตัวนี้ตัน ตอนนี้เหลือเยอะไหมโอ้ยนิดเดียวนิดเดียว เออหมดแล้วแค่พวกนี้ก็ช่วยจัดได้เยอะเรา ไม่ไม่ไม่เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตกใจตอนแรกนึกว่าจะไม่มา โอเคเอา ทำไมหลุดมาได้อ่ะแค่เว็บเดียวเองนะเว้ย เว็บเดียวไม่พอแล้วมั้งเนี่ย ปึ๊ก เรียบร้อยแล้วมีสองตัวนี้ ใช่มาก่อนแล้วมันจะหลุดมาอีกเนี่ย เฮ้ยทำไมปล่อยให้หลุดมาได้เยอะจังวะเฮ้ย กูไม่เข้าใจกับมึง ทำไมปล่อยให้หลุดมาได้เยอะจังอ๋อ พวกมันเร็วนี่เอง ไม่เข้าใจ <laughs> เพราะมันเร็วทุกคนก็เลยมันก็เลยหลุดมาได้อยู่ แต่ถ้าพวกนี้ก็พอแบบไม่หลุดได้อยู่นี่มันช้าๆมันไม่ได้เร็วมาก หนีมาขาดมุมตอนนี้สบายแล้วบอกเลย เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนนี่นี่ถอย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  ถ้าได้2,000เมื่อไหร่ละมึงบอกเลยกลับเป็นอย่างไวค่ะดูนะมาดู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  กูบอกแล้ว2,000ทีเดียวคือกลับเป็นอย่างไวนะครับนะ ไม่ได้หลุดมาไกลหรอกพวกมึงอะ เรียบร้อย
ประมาณนี้แป๊บนึง
ปึ๊บจัดไปหืมไม่ได้ขยับบอกเลยแล้วดูเงินผมดิ วางเอลพี่กับบอกเลยสุดยอด อ่าฮะ วางครบ3ตัวที่มันวางได้นั่นแหละ อ่าฮะเรียบร้อยจัดไป ตีกันเลยครับตีกันเลยตีกันเลยนี่นี่นี่ จัดไปตัวนี้ก็ต่อไป400ใช่ไหมโอเคอัพเลยอัพเลย ต่อไป1,500 1,500ทุกคน1,500 โอเคเนี่ยได้ฟิล์มอีก300ไหมดีจะตายอุ้ยเอ้ยเฮ้ยมันจะตีไม่ทันว่ะทุกคนชิบหายละทำไงดีทำไงดีเอ้ยดีทันดีทันดีทันอยู่ นี่ทีนี้วันนี้ก็ชิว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 โอเคครับ เดี๋ยวมาอัพเอลหน่อยก็ได้มั้งอัพเอลหน่อยก็ได้ นี่แล้วอีกตัวหนึ่งเอ้ยอัพเอลตัวนี้ก็อัพได้แล้วนี่หว่าต่อไป500เลย ไว้ก่อนไว้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน2,000เนี่ย2,000เนี่ยตัวเนี้ย อีกขั้นหนึ่งจะตันแล้วเนี่ยแต่ขั้นสุดท้ายคือ2,000แล้วแต่พวกที่หลุดมาได้ที่ไปทางไหนแล้วเนี่ย หรือว่าชนป้อมแตกเรียบร้อยแล้วไม่แตกกูต้องจบเกมเลยโอ้ได้ชนอยู่ไม่กี่ตัวผมบอกเลยดูดิเอาเดี๋ยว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 ใจเย็นอย่าเพิ่งหลุดกันดีเออตกใจหมดกลับมาเอาหลุดมาได้ไงวะงงเลยโอเคเดี๋ยวผมว่าตอนพวกนี้อัพตันแล้วเอลสองตัวนี้ก็น่าจะพอไหวอยู่เดี๋ยวไปอัพพวกเฮลิคอปเตอร์นี่ดีกว่า ถ้าต้นปล่อย Titan Cameraman มาได้มาอะไรอ่ะคือแบบเลือด15,000แล้วแม่งยิงเลเซอร์อีกอะระยะไกลด้วย ดีมากขอแบบตัวเดียวตันก่อนได้ไหมเพราะว่าแบบถ้าตัวเดียวตันก่อนก็น่าจะดีกว่านี้ คือตัวเดียวตันก่อนคือแบบไททันมาเลยอะไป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 เรื่อยๆไปเรื่อยๆขอไททันก่อนตอนนี้ขอไททันก่อนได้ไททันคือจบเลย1,500นะครับ1,500ครับ เรียบร้อยเรียบร้อยทีนี้ไททันจะออกมาแล้วสวยไททันบุกโลกโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้เล่นผู้เล่นไม่เกี่ยวอะไรไททันบุกโลกเลยแต่ไปโอ้ยแค่นี้มันก็ตีไม่ถึงอ๋อตกใจนี่มันก็ตีไม่ถึง มันก็ตีถึงกันแหละแต่มันคิดไปเองมาอัพก่อนอัพก่อน500 500ที่แล้วมันก็จะเก็บไว้อัพตัวพวกเฮลิคอปเตอร์ มันจะได้ปล่อย Titan Cameraman มาเยอะเนี่ยมาแล้วหนึ่งตัวนี่นี่นี่เนี่ยดีจริงบอกเลยตัวเนี้ย คือช่วยได้เยอะมากน้องก็เลยสมมติการนี่มาแล้วอีกตัวหนึ่งมาแล้วเรียบร้อยครับทีนี้ละมึง สวยสดงดงามเสร็จกูกูบอกเลยว่าเสร็จกูนะครับนะ เพราะว่า อันนี้แหละตัวนี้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 มีประโยชน์เยอะมากโอเควางเลย แล้วมันอัพน้อยด้วยนะตัวเนี้ยอัพไม่เยอะเลย จัดไป อีกคันหนึ่งคือแบบตัวเนี้ยแบบ1,200อ่ะแล้วแรงแล้วแบบความกว้าง50อ่ะทุกคนกว้างกว้างมาก ดูดิกว้างกับเอลสองกว้างกับเอล10 10นะเออก็เอล10ผมไม่รู้จะเรียกว่า10อะไรดีอ่ะเนี่ย Cameraman มาถึงแล้วนี่ Cameraman บอกกูรอยิงอย่างเดียว กูรอยิงอย่างเดียวกูไม่ทำอะไรทั้งนั้น เอ้าอุตส่าห์มีน้อยๆมันก็จะวิ่งเข้าไปให้เขายิงตายโอ้ทีแล้วก็auto skip เลยครับ ไม่ต้องรอช้า400ครับเอาไป ต่อไปก็800เอาไปต่อไปก็1,500ครับ ชิวๆไหน Cameraman มึงอย่าวิ่งเข้าไปสิมึงก็รอยิงพอ มึงจะวิ่งเข้าไปหาเสียอะไรกูอยากรู้ เออนั่นแหละมึงก็รอยิงพอแล้ว มึงอะสำคัญกว่าพวกนี้อีกด้วยซ้ำมั้งไม่ต้องวิ่งเข้าไป มึงไม่ มึงฟังกูบ้างไหม เออ ว่าแต่ มันอยู่ในเกมมันจะได้จริงกูเลย นั่นแหละ 800 อัพก่อน อัพก่อน พออัพได้ก็อัพไปก่อน ตอนนี้ 800 อีกขั้นหนึ่ง ตัวหนึ่ง เรียบร้อย 800 มาแล้ว อะไรอีกครับเนี่ยทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่แป๊บ กลับมาแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้น คือแค่นี้คือจบเลย นี่ดิ แต่ถ้าคาเมล่ามา ผ่านพิภพบอกเลย ชิวๆ คาเมล่าคือ
ให้มานี่ก่อน
คาเมล่าคือจบครับ ดู คือมีแต่ถ้าคาเมล่าแค่มึงไม่โง่วิ่งเข้าไปแค่นั้นแหละ ขอแค่นั้นเลย คือมึงเทพ แบบ เนี่ยแหละ คือสิ่งที่ดีในการที่เรามีไอ้ตัวนั้น ไอ้ตัวเฮลิคอปเตอร์เนี่ย แต่เสียดายทุกคน ถ้ามันวางได้ 15 ตัวนะ เชื่อผมไหม จบภายในพริบตา มันวางได้แค่สองตัวทุกคน ระดับ Epic เอาจริงนะ ผมว่าตัวนี้ไม่สมควรอยู่ระดับ epic ควรสมควรอยู่ระดับ legend ด้วยซ้ำนะ มันดีมากเลยนะ ถ้าอัพตันแล้วอะ เนี่ย ปล่อยได้ท่าน cameraman มันเนี่ย สุดจัดจัด ในใกล้จบแล้วครับผม เหลืออีกนิดหน่อยเท่านั้น นิดเดียว โอ้โห wave 29 มาแล้วครับ จัดไป มีแต่ตัวกระจอกแค่เนี้ย โอ้ บอสรีบมาเลยครับ แค่เนี้ยดู ตัวใหญ่มาก็เลือดอยู่แค่นี้ ดูดูดู ตัวใหญ่ น้ำตากูจะไหล ง่ายเกิน เออ แต่ถ้ากูเลือก hard ก็ ไม่รู้ป่านนี้จะตายห่าอะไรก็ไม่รู้ ไอ้เลือก medium กูก็บ่น โอ้ ช้ากาก พอกูเลือก hard กูก็ โอ้ ยากจังวะ เป็นไง สุดยอด เอาเลย อีกก่อน หลุดไปได้ไงเนี่ย เออ นี่ ที่เหลือกูฝากมึงจัดเลยนะ คาเมล่า กูฝากมึงด้วย มึงคือความหวังของหมู่บ้าน จำเอาไว้ เดี๋ยวนะ ก็วางอันนี้ช่วยแม่งเลยดิ นี่ วางแล้วก็อัพเลย เอากดไม่ติดอีก ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ติว โอ้ ทุกคน ชิบหายแล้ว แม่งกดไม่ติด แม่งกดไม่ติด ดู โอ้ มึงฆ่ากูให้ตายเถอะ <laughs> กูอยากจะเป็นบ้า กดไม่ติดครับไอ้แม่ย้อย ตรงนี้ด้วย อีกหนึ่ง ติดแล้วนะ เอาอัพไม่ได้ โอ้ เครื่องมันก็เลิกกระตุกให้กูหน่อยก็ได้ ตอนนี้กดอัพไม่ได้ด้วยเนี่ย เออ ได้สักที โอ้ย กูดิ เกือบเป็นบ้าตาย เดี๋ยว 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 มานี่ก่อน ปึ๊บ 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 จัดไป กูต้องผ่าน เวฟเนี่ย กูต้องผ่าน มีเดียมเมื่อกี้กูเพิ่งบ่นว่าง่ายอยู่เลยนะเว้ย เอาชิบหายแล้ว หลับอีก เมื่อกี้เพิ่งบ่น medium มาง่ายอยู่เลย ไม่น่าบ่นเลยกู โอ้โหเป็นไงง่ายมั้ยมึงหลุดมาสักกี่ตัวก็ไม่รู้เนี่ย แล้วบอสมันว่าแต่ บอสมันอยู่ไหนวะ เอ้า อ๋อบอสมันอยู่หน้าสุดเลย ใช่ บอสมันอยู่หน้าสุดเลย เลเซอร์รถมา แล้วก็อัพเลย อ้าวชิบหายเลเซอร์รถกูหลับ เลเซอร์รถตื่นตื่นตื่นมึงตื่นก่อนมึงตื่นก่อนได้ไหมขอร้อง ขอร้องมึงตื่นก่อน มึงสำคัญมาก เออ ไม่ผ่านแน่นอนเชื่อผมปะล่ะเต็มละ ไม่น่าบ่นเลยกูเป็นไง ดอกเดียวเข้าไป100แล้วไอ้นี่อีกตัวละเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่รู้เนี่ย ขอเป็นตัวละ50ได้ไหม อือ ผ่านแล้วโอ้ แทบไม่ผ่าน ทุกคนโอเค คลิปนี้ก็จะเท่านี้ก่อนแล้วกัน เกือบไม่ผ่านนี่แม่